เอาอีกแล้วครับ รถไฟฟ้า BYD DOLPHIN ครับ เป็นกระแสนิยมจริงๆครับวันนี้ครับ มาติดตั้งอะไรกันบ้างครับ สวัสดีครับคุณเซฟครับ
สวัสดีครับคุณวิลลี่ครับ วันนี้นะครับรถไฟฟ้า BYD นะครับเข้ามาติดตั้งเป็นกล่อง AI BOX นะครับตัวนี้สเปคเทพเลยนะครับ RAM 8 ROM 128 ครับ
ครับ มาชมกันเลยครับนี่ครับ มันใช้งานยังไงครับคุณเซฟครับ
ตัวนี้นะครับแค่เสียบสาย USB แค่เส้นเดียวนะครับเราก็สามารถใช้งานระบบ Android เนี่ยผ่านหน้าจอเดิมของรถได้เลยนะครับ
โอ้โห นี่ครับ ไม่เสียรับประกันศูนย์ ไม่ต้องตัดต่อสายนะคุณเซฟ
ใช่ครับผม
สเปคเป็นยังไงบ้างครับกล่องตัวนี้
แรม8 ROM 128 Android เวอร์ชัน13 ครับ ใหม่ล่าสุดเลยตัวนี้
โอ้โห นี่ครับ ติดตั้งไปบนหน้าจอเดิมของรถได้เลยครับ
ใช่ครับผม
นี่ครับ เข้ามาดูใกล้ๆเลยครับ
นี่ครับ อย่าง YouTube นะครับโหเราสามารถเลือกชมคอนเทนต์ต่างๆนะครับทัชสกรีนลื่นๆแบบนี้เลยนะครับ
โอ้โห นี่ครับ
เราลองชมสักคอนเทนต์หนึ่ง
แรม8 ROM 128 ครับ โอ้ ภาพชัดจอใหญ่เต็มตาแล้วคุณเซฟ
ใช่ครับ ที่สำคัญไม่เสียรับประกันศูนย์นะครับตัวนี้
สุดยอดมากๆครับในรถไฟฟ้า BYD DOLPHIN ครับ
ยังไม่พอนะครับ ตัวนี้สามารถใช้งานGoogle Map ได้ด้วยนะครับ
โอ้โห นี่ครับ ท่องเที่ยวทั่วไทยไม่มีหลงครับ สะดวกครับท่านผู้ชมครับ
หรือเวลามีคนนั่งข้างๆมาด้วยนะครับเราสามารถแบ่ง2หน้าต่างแบบนี้ได้ด้วยนะครับ
โอ้โห นี่ครับ ระบบ PIP ครับ Picture in Picture ครับ เป็นการแบ่งสองหน้าต่างในจอเดียวครับ
ใช่ครับ
เพลิดเพลินทุกการเดินทางครับ กับกล่อง AI BOX อัจฉริยะครับ โอเคครับ ท่านที่สนใจงานติดตั้งแบบนี้ครับ ติดต่อเข้ามาตามลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ วันนี้ขอบคุณครับที่รับชมครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ